ก็สวัสดีครับ FC ครับ ทุกท่าน ที่รอชมเลื่อยสายพานของผมอยู่นะครับ ผ่านไป ทิ้งไปหลายเดือนเลยนะครับ เดือน2เดือนนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่ว่าเนื่องจากติดปัญหาเรื่องงาน ด้วยนะครับเรื่องสุขภาพด้วย แล้วก็รอของด้วยนะครับเลยทำให้งานล่าช้าไปหน่อยครับ คลิปนี้ก็จะมาทำเลื่อยสายพานต่อนะครับ ก็อาจจะยังไม่เสร็จนะคลิปหน้าน่าจะเสร็จคลิปนี้ก็เอาแค่ ติดตั้งเครื่องครับติดตั้ง โมเล่นะตัวขับเคลื่อนใบเลื่อยนะครับ ตัวขับเคลื่อนใบเลื่อยของผมเป็น ล้อรถยนต์นะครับ ทีแรกเอาล้อ รถเก๋งนะคิดว่าจะเอาแก้มเตี้ยนะครับ มันไม่มีนะไปยางมันได้ยางรถ กระบะมา ก็น่าจะได้นะครับยิ่งยางรถกระบะยิ่ง ทำให้ เส้นผ่าศูนย์กลางมัน ใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะสามารถใช้ใบเลื่อยสายพานที่มัน ใหญ่ขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการโค้งงอของรถกระบะมันจะเยอะกว่านะครับ <coughs> ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นฝั่ง ที่ติดกับโมเล่ ขับเคลื่อนนะครับ ก็จะให้ทำให้มันเป็นตายตัวนะครับแต่ตอนทำผมไม่ได้ ถ่ายทำนะครับ แต่เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับเพราะว่ามันยังประกอบแล้วมันยังไม่เสร็จ ก็ติดตั้งแต่ตัวก็ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้เป็นเพลา 1.5 แต่ผมจะต้องซื้อเพลามาใส่อีกตัวหนึ่งครับเพราะว่า2ตัวรู้สึกว่าจะไม่แข็งแรงแล้วก็ผมพลาดตรงที่ว่า เพลาตัวนี้ผมสั้นไปนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะใส่เพลาตรงกลางอีกตัวหนึ่งครับเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คงคิดว่าน่าจะได้อยู่ครับ เดี๋ยวเขาสั่ง ตุ๊กตาลูกปืนมา 1.5 มาอีก2ตัวนะครับ <coughs> ใส่2ฝั่ง ตัวนี้ไม่ได้ล็อกตายนะครับแต่ผมจะใส่น็อต ตัวนี้เชื่อมนะครับเชื่อมติดเพิ่มความแข็งแรงนะครับสองชั้นนะครับกันไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ จะไม่ให้มันขยับเลยนะครับ เป็นฝั่งโมเล่นะโมเล่สายพานขับเคลื่อนนะโมเล่ขับเคลื่อนฝั่งนู้น จะทำให้มันให้ตัวได้นะครับ ให้มันเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงได้เนื่องจากว่าฝั่งนี้มันจะต้อง เป็นตัวปรับความตึงของ เลื่อยสายพานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฐานสำหรับ วางเครื่องนะครับเป็นไดนะครับเอาไดมาวางครับผมไปซื้อเหล็กแผ่นมาแล้วนะ ก็จะทำให้มันเคลื่อนให้ตัวได้เหมือนกันนะเพื่อ ความตึงของ สายพานนะ ท่านผู้ชมครับฝั่งนี้นะครับจะทำให้มัน ให้ตัวได้นะครับ เวลาเราจะตึงนะครับ เราจะตึง ใบเลื่อยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เอาตุ๊กตาลูกปืนใส่นะครับ แต่จะต้องเจาะใส่อีกตัวหนึ่งครับใส่3ฝั่งละ3ตัวเลยครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ท่านผู้ชมต้องเชื่อมเหล็กเป็นกล่องนี้ครับ ใช้เหล็ก ฉาก หนาประมาณ6 มิลครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เชื่อมความแข็งแรงนะต้องเชื่อมหาเหล็กมาปิดอีก ตรงนี้ก็จะทำ มีเหล็กแผ่นครับ <coughs> เอาเหล็กแผ่นมาปิดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเจาะรูครับ เจาะรูแล้วใส่เกลียว น็อตเกลียวแม่แรงไปนะครับแล้วก็เอาน็อตใส่ตรงนี้ครับ หมุนเพื่อให้มัน ขยับไปมาได้นะ ตอนนี้ผมได้ประกอบเพลานะประกอบล้อ รถยนต์คร่าวๆนะแต่ยังไม่ได้ขันน็อตให้แน่นอะไรนะครับแค่ประกอบดูก่อนนะครับว่า มันจะใช้งานมีปัญหาอะไรไหมนะครับ แต่มันก็ต้องแก้ไขอีกนิดหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้ มันน่าจะงุ้มไปด้านหน้านิดนึงครับประมาณมิล2 มิล แต่จะลองใส่ไปเรื่อยดูก่อนนะครับน่าจะ ไม่มีผลอะไรนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ขยับเคลื่อนที่นะครับ ตัวนี้เป็น เขาเรียกว่า เอาไว้วางเครื่องครับ ผมทำให้มันฝืดๆไว้นะเพราะว่าเราจะใช้น็อต ดึงครับ ดึงให้อยู่กันว่ามันจะสั่นสะเทือนแล้วมันจะคลอนนะครับต้องเอาให้แน่นหน่อยนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ประกอบคร่าวๆเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่เชื่อมตายนะครับ ตอนนี้ก็ยังแต้มไว้อยู่นิดหนึ่ง ฝั่งนี้ใส่3ตัวนะครับ ตุ๊กตาลูกปืน ฝั่งนู้นใส่2นะครับ ทีแรกว่าจะใส่ฝั่งละ3ตัวหมดนะครับแต่ฝั่งนู้นมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็เลยใส่2ตัวก็แข็งแรงแล้วนะครับ สำหรับฝั่งมันเป็นฝั่งที่ว่าต้องดึง สายพานด้วยนะครับดึง ไปเรื่อยด้วยก็เลยต้องเสริมความแข็งแรงให้มันเป็น3ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาก็เอาไว้เป็นอะไหล่แล้วกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเดี๋ยว จะเอาเครื่องมาลองก่อนนะเอาเครื่องมา ใส่นะครับ เครื่องมาใส่ แล้วก็ขันน็อตอะไรให้แน่นนะเชื่อมให้แน่นหนาเสร็จแล้วก็จะทดลองติดเครื่องดูนะว่า ว่ามันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ จะมีการสั่นสะเทือนมีอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่มีปัญหาเราก็จะ ทำการสั่งใบเลื่อยนะครับ ถ้าติดตั้งแบบนี้เพื่อนๆสามารถสั่งใบเลื่อยได้เลยนะครับ เสร็จติดตั้งแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปรับ ตัวนี้ให้มัน เข้าไปอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเชือกมานะครับ เดี๋ยวผมจะ วัดให้ดูสำหรับแกนเพลาของผมนะครับยาว 40 เซนนะครับ ถ้าใครจะทำ ก็แนะนำนะสัก 50 ก็ดีนะครับ ใครจะไม่เอา โมเล่สายพานไว้ตรงนี้ก็ได้มาไว้ด้านหลังนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านนะ ชมครับสำหรับ เพลานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว ที่เขาเรียกว่าอะไรผม ที่ใส่กับล้อรถยนต์นี่ครับ คือผมไปสั่งโรงกลึงแล้วเขาทำให้นะครับ พอดีผมมีเพลานิ้วครึ่ง แล้วก็หาเหล็ก หนา10 มิลไปนะครับ เขากลึงใส่ให้นะครับ ไปบอกเขานะ ถ้าใครจะเอาแบบของผมนะ เห็นฝรั่งเขายังเอามาจากรถยนต์นะครับ เอาจากรถยนต์แล้วมาเชื่อมยกมาเชื่อมใส่เลยก็ได้นะ แต่มันจะตั้งให้มันได้ศูนย์อะไรมันยาก ผมก็เลย ทำเองแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะวัดระยะใบเลื่อยของเรานะครับ เราจะต้องมาหมุนตัวนี้ก่อนนะ หมุนตัวนี้ให้ คลายตัวให้ลงไปให้สุดเลยนะ เราถึงจะรู้นะว่าระยะ ใบเลื่อยสายพานของเราต้องใช้เท่าไหร่นะ บางคนสั่งใบเลื่อยมาก่อนแล้วมาทำมันจะยากนะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ไม่แน่ท่านอาจจะมีเทคนิคของท่านนะท่านจะสั่งใบเลื่อยมาก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะทำตามผมนะผมจะแนะนำนะ พอมันไปชน ถือว่าสุดแล้วนะ โอเคครับสุดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเอากลับมานะครับ เอากลับมาประมาณ ผมจะเอากลับมาประมาณ 1 นิ้วนะครับ จะทำให้มันเลื่อนเสร็จแล้วก็เอาใส่แล้วก็ค่อยตึงนะครับ ตอนนี้1 นิ้วประมาณ1 นิ้วพอนะ ตอนนี้ได้แล้วนะครับวัดมาแล้วแต่เราต้องเอาไปวัดกับตลับเมตรอีกทีนะว่าความยาวเท่าไหร่นะ ปกติเขาก็จะประมาณ 400-500 เซนนะ ของผมนี่น่าจะ600 600เพราะว่าผม ใช้ ความกว้างของรางของผมประมาณ130นะ มันก็จะทำให้เลื่อยไม้ได้หน้ากว้างนะ แต่ว่าผมต้องใส่ตัวประคองใบเลื่อยข้างบนอีกตัวนะเพื่อกันสั่นสะเทือน โอเคนะครับอันนี้แนะนำสำหรับการวัดใบเลื่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูการทดลองเครื่องต่อนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมก็ได้เอาเครื่องมาวาง ทดลองวางนะครับก็พอดีนะครับเป๊ะนะครับ กำลังสวยนะครับ เนื่องจากเลื่อยเรามีขนาดใหญ่นะครับเลยใช้เครื่องประมาณ10แรงนะครับ ผมว่าสัก 7-8 แรงก็กำลังดีนะครับแต่ว่าเราพอดีเรามีเครื่อง10แรง ก็เลยต้องเอาไดประมาณ10แรงนะครับ ทีแรกผมจะ ถึงขั้นตอนการทดลองหมุนตัวเปล่าตัวนี้นะครับ ติดตั้งสายไฟนะครับหมุนตัวเปล่าแต่เนื่องจากว่า สายไฟนะครับยังไม่ได้สั่งซื้อมานะครับ ผมคือยอมรับเลยว่าเรื่องไฟฟ้าผมไม่มีความรู้เลยนะครับ <coughs> เรื่องนี้ อาจจะต้องให้ช่างไฟมาดูให้นะครับ มาดูว่าใช้สายไฟขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความยาวเท่าไหร่แล้วให้เขาต่อให้นะครับ ต่อเข้ามาแล้วทำสวิตช์ control นะครับ เป็นคันเอาท์อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วถึงจะทดลองนะครับคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามัน ทำอะไรไม่ได้แล้วคลิปหน้าก็จะเป็นการ ใส่พวก ไอ ตัวประคองใบเลื่อยนะครับจะใส่ตรงกลางนี้ตัวหนึ่งนะครับ และข้างล่าง2ตัวนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเลื่อยของเรามีความยาว ความกว้างมากนะครับ กลัวว่าใบจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ เพื่อนๆดูถึงขั้นตอนนี้ไปทำตามก็น่าจะ พอเข้าใจอยู่นะครับ น็อตเนิร์ดอะไรผมใส่เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแค่ เอาสายไฟมาต่อแล้วก็ สั่ง ใบเลื่อยสายพานสั่งเขาตัดมานะครับ กำลังสั่งอยู่นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะไม่มีนะใบเลื่อยสายพานอยากจะสั่งก็สั่งมาทางผมก็ได้นะเพราะผมเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขาอยู่นะครับ ใบเลื่อยสายพานติดปลายคาไบนะครับ ถ้าใบเลื่อยสายพานธรรมดาพวก high speed ก็ตาม Lazada อะไรก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะเลื่อยไม้เนื้อแข็งมันไม่ค่อยได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ